ครับสวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับวันนี้ผมก็จะมีพระมา นำเสนอนะครับอันนี้จะเป็น หลวงปู่ทวดนะครับพิมพ์ เลขใต้ฐานนะครับเบตงนะรุ่นนี้จะเป็นรุ่นนะครับเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ5 ธันวาคมปี 2553นะครับ พระสุนทรวิสุทธานุวัตรวัดพุทธาธิวาสนะครับพระรามหลวงอำเภอเบตงจังหวัดยะลานะครับ ก็คือเป็นรุ่นเลื่อนนั่นแหละนะครับองค์นี้ก็จะเป็น เนื้อนวโลหะนะครับดูพิมพ์ทรงกันนะครับ โอเคตอนนี้ค่อนข้างจะหายากแล้วนะ พิมพ์ทรงก็จะเป็นลักษณะแบบ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับนั่งฐาน แบบฐานเขียงนะครับลักษณะพิมพ์ทรงค่อนข้างสวยนะครับ รุ่นนี้มีจัดสร้าง หลายแบบหลายพิมพ์นะครับแต่ว่าพิมพ์ที่นิยมสุดก็จะเป็นพิมพ์นี้นะครับ ถ้าเป็นพิมพ์ที่จะมีสร้างก็จะเป็นเนื้อ เงิน นี่น่าจะ199องค์ แล้วก็เนื้อนวโลหะก็จะ 1,000 องค์นะครับ แล้วก็เนื้อทองทิพย์ก็ 1,000 องค์เหมือนกัน แล้วก็เนื้อทองแดงจะ 2,000 องค์นะครับ <coughs> ค่อนข้างจะหายากแล้วนะครับเพราะว่า ในพื้นที่นะครับก็ได้รับความนิยมค่อนข้างสูง นะครับแล้วก็ ส่วนมากส่วนหนึ่งเลยประมาณสัก น่าจะครึ่งครึ่งเลยครับจะอยู่ทางฝั่งมาเลซะเยอะ นะครับ มาดูพิมพ์ทรงนะครับ เนื้อนวโลหะหล่อ โบราณนะครับค่อนข้างสวยค่อนข้างสวยงาม ปลอมก็มีแล้วนะครับแต่ว่าของแท้ต้อง ลึกๆนะครับ ก็จะมีโค้ดตอกด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นโค้ดพัดยศ นะครับแล้วก็หมายเลขประจำองค์พระนะครับแล้วก็โค้ด นะครับดูตัวเลขตัวโค้ดก่อน โค้ดต้องเป็นตัวตอกนะครับ พิมพ์ทรงค่อนข้างสวยนะครับ เนื้อนวานี้ก็สร้าง 1,000 องค์ หายากแล้วครับตอนนี้ ลึกๆไว้ก่อน โอเคครับ สวยงามนะครับ ขนาดก็กำลังพอเหมาะเลย โอเคครับ